อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E flat minor เซเว่น อ่าคอร์ด E flat minor เซเว่น จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ต่อไปนิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่เจ็ด นิ้วชี้อยู่หก เจ็ด นะครับ ในสายที่สอง หนึ่ง สอง ต่อไปนิ้วนางนะครับ ช่องที่แปด หก เจ็ด แปด ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะดูอีกรอบ อ่ะ เสียงจะประมาณนี้ อ่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ